ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน
PYONGYANG ปิ้งย่างเกาหลี
วันนี้ทุกคนเราจะมากินปิ้งย่างอีกแล้ว
กินบ่อยเนาะ
ก็เป็นอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเติมพลังก่อน เติมพลังก่อนไปเที่ยวแหละ
อืม
เออ เพราะช่วงนี้ก็ใช้คำว่าใกล้ถึงฤดูกาลที่จะต้องออกเที่ยวแล้ว
จริง
เนื่องจากไม่ได้ออกเที่ยวมานาน เดี๋ยวเราออกเที่ยวแล้วแน่ๆ ตอนนี้ แต่ตอนนี้ขอเติมพลังกันนิดนึงกับร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอีกหนึ่งร้านทุกคนบอกเลยว่า ร้านนี้เขาบอกว่ามีกุ้งดองแซลมอนดองด้วย
อ่า
I love แซลมอนดองกุ้งดอง
เออน่าน่าสนนะ
ก็คือแบบพอดีไปจุ่มมาแล้วก็แบบว่าเออปลาส้ม
ป่าแดง
เออปลาส้มปลาแดงก็คือเป็นแทนแซลมอน ใช่ไหมไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยทุกคนเออคือวันนี้ก็ทำงานเสร็จอันนี้ทำงานเช้า
อืม
ก็เลยลากกันมากินมากินเติมพลังหนึ่งมื้อของวัน
กินมื้อเดียวพอ
รวมมาให้ทุกมื้อก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเขาจะมีอะไรกันบ้าง แต่ที่นี่ทุกคนเขาบอกว่าบุฟเฟ่ต์เขามีสองราคา
อ่า
เขามีในราคาสองหนึ่งเก้ากับสามสองเก้าเออ
สามสองเก้าอ๋อ
มีสองราคาทุกคน แต่วันนี้เราจะกินกุ้งดองแซลมอนดองมันก็คงไม่พ้นต้องราคาท็อปสุดนั่นเองไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรให้กินบ้างไปลุยกัน
บาย
และแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านแล้วทุกคน โดยที่ตอนนี้เราสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะแล้ว วิธีสั่งอาหารทุกคนก็จะเป็นการให้เราสแกนสแกนตัว คิว อาร์ แล้วก็สั่งผ่านโทรศัพท์นั่นเอง แล้วก็จะมีบาร์ที่เราสามารถเดินไปหยิบเองได้เลย
ใช
อ่า
่
ซึ่งตรงนี้เราก็สั่งมาหลายอย่างมาก จะบอกว่านี่ชอบอันนี้มากที่สุด
มันคือ
มันคือมันบด มันบดเวอร์ชันเกาหลี เออจะไม่เหมือนมันบดสูตรแบบอเมริกัน
อ๋อ
จะคนละอย่างกัน
ไม่กล้าสั่งมาด้วยอ่ะกลัวแบบกลัวจะหนักท้องไปอ่ะ
เดี๋ยวลองลองแล้วสักพักเดี๋ยวค่อยดูนะ กินไม่คิดชีวิตบอกเลย นี่แล้วก็เมื่อกี้มาเสิร์ฟร้อนๆเลยนู่น
นี่
นี
จ้าจางอุ้ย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 
่ จาจางมามาเป็นแบบไซส์กระปุกกระปิกดีนะ เออไม่ต้องกลัวตอนแรกกลัวกลัวว่าจะชามใหญ่ไงแล้วก็นี่มาพร้อมๆกันเมื่อกี้นี่ตอกบกกีเอ
อืม กี
อ
้
แหมมีชีสด้วย top นี่จะ
อ่ะชีสเหรอ
ดีมากเลยไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ามีถ้ามี
อ๋อ อ๋อเรา
แต่เผอิญไม่มี
เอากระเทียมแทนชีสไปก่อน
มันไม่ได้ใกล้เคียงเลย เราก็นี่ นี่
กุ้งดอง
กุ้งดองซีอิ๊ว
อ่า
แต่แอบเจ็บปวดใจแซลมอนหมด
ที่ ที่เราพูดไปต้นคลิปว่ามาแซลมอนแต่วันนี้แซลมอนเขาเอาออกไปก่อนเขาจะมาในภายหลัง <laughs> เรามาผิดวัน
ก็คือแซลมอนทิพย์คนนี้
เออ
นี่นี่นี่แล้วก็เครื่องเคียงก็ไม่อั้นนะเครื่องเคียงบางร้านไปแล้วอั้นงงไหม
อันหวยเหรอ
เออมั้งออกหกห้าห้าหกไอ้สัตว์ คือเครื่องเคียงที่เป็นผักเครื่องเคียงคือส่วนใหญ่แล้วว่าเครื่องเคียงของร้านปิ้งย่างเกาหลีเขาจะเสิร์ฟไม่อั้น
อ๋อ อ่า
แต่บางร้านอั้นแต่ร้านนี้ไม่อั้นนะครับนี่นี่ตักมาจุกๆเออใส่ผัก
อืม หุยเพิ่งเห็นมีนี้ด้วยไปตักไปจากไหนอ่ะ
จุดธูปมาแล้วเขาก็เดินมา
มีดิมีนี้ด้วยอะเห็ดออรินจิ
นะ ไม่ ไม่แก้มุกไม่อะไรก็คือให้เห็ดเดินมา
ใช่
ไอ้สัตว์ นี่นี่นี่สายเกาหลีจะพลาดได้ไง ไก่ทอดเกาหลี
ใช
อันนี้เป็นซอสโคชูจังแล้วก็อันนี้เป็นซอส
่ ซอสเผ็ด
garlic ก็ซอสเผ็ดโคชูจัง
เอาเหรอ
เออ
ไม่
เควียงแมงด้วยจานไก่
ไม่ได้ทำอาหารไง
ก็คืออันนี้เป็นซอสเผ็ดตัวโคชูจังนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว garlic
อุ้ย
ไม่แน่ใจว่าเป็น garlic honey หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองชิมดู
นี่ไงก็เอาซอส garlic จิ้มบาร์บีคิวก็เป็น garlic บาร์บีคิวเลยนะจิ้มซอสบาร์บีคิวนะ
เออ นะ นี่นี่นี่ หมูมาเป็นชิ้นอย่างนี้ ปิ้งย่างเกาหลีต้องหมูมาเป็นชิ้นอย่างนี้นะ จะมาเป็นแบบสไลด์เศษๆไม่ใช่
ตักเอาเอง
ใช่ ต้องมาเป็นหนาๆอย่างนี้นี่หนาๆอย่างนี้เออ
อืม
ไปกินร้านไหนสไลด์มาบางๆนี่ไม่ใช่นะ สไลด์บางๆนี่ได้เฉพาะเนื้อ
<laughs>
แต่หมูเนี่ยต้องมาอย่างนี้
อ่า
หรือเนื้อนี่ เนื้อก็ยังมีมาเป็นชิ้นนะ
เนื้อหั่นเต๋า
เออ
มันดูเหมือนเผือกเลยอ่ะ
มันไปเผือกได้ไงวะ
ไม่ลายมันไงมันเหมือนอ่ะ
อ๋อ
เออเหมือนเผือกอ่ะนี่อันนี้เป็นรามยอนซอสเห็ดทัฟเฟิลครีมป
เออ
ู
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ ก็จะมีคนนั่งจุกเพราะแป้งกับแป้งอีกแล้ว มันกลัวว่ามันจะจุกแต่อย่างอื่น แต่มันสั่งมาก็เส้นกับเส้น
โอ้ยแต่จริงๆมันมีไอ้นี่อีกอันหนึ่งด้วยซอสเผ็ดเกาหลีแต่แบบอันนั้นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
เบาๆนะ เบาๆนะหนูนะ หนูใจเย็นๆนะลูก อย่าวู่วาม เรามีเนื้อด้วย เออ เนื้อเนี่ยมาบางๆได้เดี๋ยวเหนียว
อืม
เออ อันนี้เนื้อริบอายโคชูจัง
อืม แต่อันนี้ก็เป็นเนื้อลาย
ต้องลายต้องลาย
เออนั่นแหละเนื้อน่องลายโคชูจัง
มา เรามาเริ่มกันเลยมะ
เริ่มเลย
ปิ้งย่างเกาหลีที่ดี
เราต้องกินเริ่มจากผัก
ไอสัตว์เขาให้ย่างหมูก่อน
กินตามขั้นตอนกินตาม step การกินไง
ไม่สเต็ปบ้านใครกินผัก เอ๊หมูต้องลงไปทั้งชิ้น เราเอาเนื้อลง ยังไง มันฮือมันกินแล้วมันฮือ
สาหร่ายมันคือสาหร่ายมันงาใช่ไหม
ใช่
อ่าโอ้อร่อยเลย
ซอสงา ซอสงา เอาเน้นหมูลงก่อนเนาะ มาเรามาเริ่มกันดีกว่าทุกคน
ใช่
ขอเริ่มที่เนื้อหั่นเต๋าจิ้มเป็นบาร์บีคิวก่อนเนาะ อืม โอ้ยพี่ โอ้โห กำลังดี อยากให้แห้งมากทุกคน
มันต้องประมาณไหนมีเดียมแร
คือพอมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมข้างนอกมันเกรียมไปหน่อย มันมันไม่ได้กรอบแบบนั้น
อ่า
อ่ะลองลองลอง
เราลองจิ้มกับซอสเผ็ดละกันเริ่มต้นที่เผ็ดเลย
เป็นไง ดี
มันเหมือน texture มันคล้ายๆนี่เลยอ่ะไส้กรอกที่แบบ ไส้กรอกตุ้มอ่ะ
ไส้กรอก มันเป็นไส้กรอกได้ไง
คล้ายๆคล้ายๆแบบกินเข้าไปแล้วแบบข้างในมันนุ่มๆหวานเงี้ยข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆ
อ่า
เออคล้ายๆกันแบบนั้น
ตอนนี้เราไม่มั่นใจทุกคน ฝนตกหนักมากข้างนอก
พวกเราเริ่มข้างนอกก็เริ่มเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเสียงฝนจะรบกวนแค่ไหนไบโอบะงามมาก
อ่าไปโพ
เอาตาลปัตรฟาดหัว
โอ้ยเราปัดมินเราปัดข้ามน้ำเหรอมีน้ำมาด้วย
เอาน้ำมนต์ไปก่อน นี่เราก็จะเอาไบโอบะอย่างนี้ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นสันคอหมู
ว้าย
ขอจิ้มนิดนึง เสร็จปุ๊บกระเทียมหน่อย
ไม่ใส่พริกเหรอ
พอกินได้บ้างกำลังฝึกกินมันก็จะยัดเยียดให้กูกินลูกเดียวอ่ะใส่หนึ่งอันก่อนนะเดี๋ยวกูตายจริงๆเขาไม่ได้ใส่เครื่องเคียงเครื่องเคียงเขาตามแต่เรา
กิน
ขอหน่อยนึง
กินเป็นเมี่ยงเลยเหรอ
โอ้ ขอกินเป็นเมี่ยงนิดนึง แล้วก็ ไปครับ
เป็นไง
ดี
ไม่อยากกินมั้งอ่ะอยากกินต๊อกมั้งอ่ะต๊อกต๊อกกี้ ต๊อกต๊อกกินเน่น
ใช่ไหม
เหนียวนุ่มเลย อะไร
โดนทำร้าย
ยังไงทำร้ายคนอื่นจำเลยถ้าน้องกลับไป ตัดตัดน้ำมาใส่นี่ได้รับบุญกลับไปเลย
คือไอหมูเห็ดเข็มทองมันเนี่ยกระเด็นกูเนี่ย
เอาเลย มันสุกอย่างนะ มันจะโดนด้วยคนหนึ่งด้วยนะเนี่ย
กำตามสนอง
ไม่ได้ทำกรรมอะไรเลย
นะเดี๋ยวเราก็เอาขึ้น
สนองกับข้าวอีพีเหรอ จากจำเจอ่ะที่มันไอ้น้ำกับรถผลิตไหลอ่ะ
ยังไม่ได้แก้แค้นนะจองเวรจองกรรมไว้ก่อน
ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้น มันได้แล้วมั้งเนาะ
ได้แล้วเอาขึ้นเลย
มันไม่แล้วล่ะไม่ละแต่ตัวเนี้ยมันหลุดอ่ะด้วยความที่ว่าเราไม่เชี่ยวชาญด้านการย่างลงกระทะแบบนี้มันเลยแบบแยกส่วน
ไม่ไม่ใช่ไม่เชี่ยวชาญไม่รู้จักดูเรา
ปักตะไคร้ให้ผลหยุด
ไม่มีสิทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์ มึงไม่มีสิทธิ์กูคนเดียวมีสิทธิ์ กล้าพูดว่าคนเดียวที่มีสิทธิ์งงผู้ชมงงรู้ได้ยังไงมันเคยบอกถ้าเออยังบริสุทธิ์อยู่แต่ตอนเนี้ย ไม่มีใครเอาตะไคร้มาให้แล้วทุกคนก็จะแบบว่าหน้าอย่างนี้นะบริสุทธิ์อ่ะเพื่อนผมยืนยันทีสิว่าจริงไม่จริง
บริสุทธิ์บริสุทธิ์ทั้งที่ว่าแบบผ้าขาวยอมแพ้
ก็เป็นคนดีเป็นเด็กดีพ่อแม่เลี้ยงอยู่แบบว่าในคาน
อะไรนะเล้งอยู่ในคาน
คาน
อ๋อได้เป็นในคาน
ก็ยังไม่ได้รีบขึ้นคานยังหาไม่ได้เฉยๆนี่กุ้งดองเมื่อกี้ที่ลองไปที่ว่าดีแล้วเราลองแบบฟิวชั่นไทย
หืมยังไง
จิ้มซีฟู้ดมีซีฟู้ดด้วยนะ
อืม
แม่ อืม
เป็นไง
ซีฟู้ดดีซีฟู้ดดี
อืม
แต่อาจจะเผ็ดนิดนึงเขามาแบบข้นๆอ่ะเฮ้ยงั้นถ้าเนื้อย่างซีฟู้ดเออ
เนื้อย่างซีฟู้ดเหรอ
เฮ้ย ดี รอบนี้กำลังดีไม่แข็งไป
คือปก คือปกติไม่ค่อยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดอะอย่างมากถ้ากินก็คือแบบเอาใส่แค่ในตัวกุ้งดองเฉยๆแค่นั้นอะไม่ได้กินแบบตักมาขนาดนี้เพราะว่ามันจะมันจะมีความเผ็ดมาด้วยก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าอย่ากินน้ำเยอะอย่ากินไม่คุ้ม
ต้องลองให้รู้ เขาไม่จำกัดเวลานะทุกคนที่นี่
อ่า
อย่าลืมว่าเขาไม่จำกัดเวลาเพราะฉะนั้นคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ยัดไปแค่ไหน
อยู่ที่ความสามารถในการกินและกระเพาะในการทนทาน
เออ ถ้ายัดหาแบบมันด้วยแป้งแล้วก็นั่งอืดก็จะเป็นสภาพเหมือนคลิปก่อนๆ
เราเลยแปลว่าเรามีจาหลังจาจังมาด้วยนี่
คือเมนูเขามีให้เลือกเยอะอยู่นะ
จริง
นี่เรายังตักมาไม่หมดนะอย่าเรียกตักมาไม่หมดย่างยังไม่หมดด้วย
อุ้ยเดี๋ยวนะ
ก็คือหนึ่งคำไปเลย
ก็คือปากเลยแล้วกันอืมออกหวานหวานจาจัง
ระหว่างทางนู้นจะจำเราจะขโมยซีนด้วยเนื้อหมักเกาหลี อืม ใช่เลย
เราลืมของเด็ดของเรา
เอาเรียนเชิญนะเรียนเชิญ
ลง <laughs> เห็ดเขาหั่นใหญ่มากเลยอ่ะ
ย่างไงเดี๋ยวมันหด
อ๋อหรือถ้าได้เนยด้วยนี่หรือแบบมีน้ำมันอะไรพวกนี้ทาด้วยนี่ดีมากเลยนะเนี่ย
กิมจิที่นี่จะออกเปรี้ยวนำ
ไหนลองกินเนื้อบ้างสิ ลองจิ้มกับซอสบาร์บีคิวบ้างดิมันจะเป็นยังไง
อืม
อร่อยอยู่นะอ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงตอนแรกที่รู้สึกว่ารสสัมผัสมันเหมือนไส้กรอกคือไอ้ตัวแรกที่จิ้มอ่ะเป็นซอสของซอสเผ็ดมันก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆด้วยก็เลยแบบเออพอกินเข้าไปอ๋อคล้ายๆกันแต่พอมาจิ้มของซอสตัวบาร์บีคิวที่เป็นความหวานอ๋อเออต่างกันละ
ต้องลองจิ้มซีฟู้ด
อยากลองอ่ะแต่หมดแล้วอ่ะต้อง
ย่างเด็กย่างเด็ก แหมมันหมดแล้วมันไม่ย่างเลย มันหมดหมดแล้วแต่มันยังไม่ย่างทุบขอผักคอสหน่อยช่ำๆขอเบิ้ลด้วยหมูด้วยเมื่อกี้มันบิ้วพริกเอาตั้งแต่คอเลย ขอโนพริกแล้วก็ขอเครื่องเคียงนิดนึงนี่คำโต
มันต้องดูยังไงพลิกกลับตอนไหนอ่ะในทางเต่าคือความไม่ทำอาหารมันก็แบบขขนาดไม่ประมาณยังดูไม่ค่อยดูกว่าจะดูออกแล้วอ่ะ
ๆเรียนรู้เนาะ หัดเรียนรู้เนาะ
เรียนรู้ที่จะกินอย่างเดียว
กิน
อ๋อเดี๋ยวรอไก่ซอสเผ็ดมันดิ
ยังไง
อืมมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นมันไม่ได้เผ็ดเหมือนมาม่าที่แบบซอสเผ็ดแล้วแบบลิ้นแดงปาก burn แบบนั้นนะ
อันนั้นมันเน้นให้มันเผ็ด
อืม
มันปกติ base โคชูจังก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นทำมาเป็นใช้ตะเกียบ
ไม่อยากให้มือเปื้อนอ่ะ
เดี๋ยวเห็นใช้มือนะฟาดแม่งด้วยถาดถาดตะแกรงย่าง ขอ
จะจ้างเหรอ
จาดำเอามาลองซิอ่ะ
ปากเลยเป็นเพื่อนเพราะตอนนี้เราทั้งจาจังเราทั้งซอสเผ็ดแล้วตอนนี้
นี่ เส้นดี
อืม
มีความแบบยังหนึบอยู่อ่ะทุกคนบางที่เส้นอันนี้เกินไป overcook อืด
อ๋อทำไมรู้สึกว่าตะเกียบเหล็กที่ของแบบพวกต๊อกบกกีหรือเส้นจาจังเขาได้ง่ายกว่าตะเกียบไม้อ่ะ
จริงๆไม้ง่ายกว่าเหล็กมันจะลื่นกว่าแต่ด้วยกำลังบีบถ้าอย่างอันนี้ที่เราใช้อยู่ทุกคน
เอ้าเหรอ อืม
อันนี้บอกก่อนไม่ได้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่จากประสบการณ์ถ้าตะเกียบอ่อนพอเวลาเราคลีบเสร็จปุ๊บแรงกดอ่ะมันหลุดต้าน
อืม
แรงมันไปบีบชิ้นเนื้อได้น้อยกว่าแต่พอตะเกียบเหล็กมันงอไม่ได้อ่ะ มันก็จิกได้
อืม
สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ balance มือของเรา เพราะฉะนั้นแบบว่าการใช้ตะเกียบถ้าอ่อนแอก็แพ้ไปนะจ๊ะ กินกระเทียมนะไม่ได้กินขิง
ให้เท้าดองแทน
ตอนนี้คือแบบว่าเครื่องติดเต็มที่แล้วทุกคน
นี่เราเกือบลืมอันนี้ไปเลยเกือบลืมแรมยอนอันนี้ไปเลยแรมยอนเห็ดทัฟเฟิลครีมปู
ลำไย
ไหทองคำไม่ใช่
อะไรอ่ะ หนูไปเล่นตรงนู้นนะลูก
อ๋อ น่าจะต้องกินไส้กรอกก่อนเลยนะเอาไส้กรอกกินไปก่อน
เขากินไม่พูดไม่จาเราก็ย่างไม่พูดไม่จาเช่นกันยังไงอาการตอบเหมือนกินลำยอนนะกูทิ่มด้วยที่คีบเลยนะ เดี๋ยวนอนรอก่อนนะแนะนำให้คุณผู้ชมแบบว่าไปนอนก่อนตื่นหนึ่งแล้วค่อยมาฟังมันพูด
ก็เหมือนกินรามยอน
กูทิ่มด้วยไหมจริงๆนะ รสชาติเป็นยังไงบางคนไม่เคยกินลำยอนติดตามชมตอนต่อไป
มันมีกลิ่นทัฟเฟิลขึ้นมานิดนึงแล้วก็ความมันปูอ่ะมันก็ทำให้แบบเส้นมีความมันๆเค็มๆอื
อ่า อ่าก็คือมีทั้งความทรัฟเฟิลมีทั้งแบบมันปูเออเนาะ
ม อืมเดี๋ยวสั่งรามยอนเผ็ดมากินด้วย
แล้วเดี๋ยวคอยดูจะมีคนนั่งผะอืดผะอมแป้งเราสายโปรตีนแบบว่านะหมูช่ำๆหมูช่ำๆคนคนเผ็ดคนเนี่ยคนยังไม่กินเลย
ฮะ เอาเพิ่มลงไปก่อนไง
ก็คือเพิ่มล้นจานแล้วยังไม่แดกเลยครับ อ่ะใกล้ได้แล้ว
ไม่แล้วคือเพิ่งสังเกตทำไมถ้วยช้อนฝั่งหนูมันเยอะจังวะ
ก็แบบว่าเป็นคนกินหลากหลายรสชาติอะเนาะนี่ปลาหมึกย่างเสร็จเหลือตัวกระตุ้ยหนึ่งแต่ปลาหมึกก็ต้องจิ้มซีฟู้ดหน่อยนึง
อืม
ดี
อ่ะเดี๋ยวนะที่แบ่งอันนี้คือเบคอนมันเผ็ดอยู่นี่หมดเลยนะ
ลินเชิญ เราก็จะกระซวกแต่เนื้อไม่ต้องอย่างนี้ ไม่อย่างนี้คนของจริงเจมวางบนผักน้อยไปอีกนิด เจม แล้วก็วางบนผัก คำโตๆอย่างเงี้ยกระเทียมหนึ่งชิ้นเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน
พริกอีกหนึ่งชิ้น
พักพี่ก่อนยังแสบคอไม่หาย เอ๊ขอเครื่องเคียงนิดนึงว้าวแล้วก็เข้าปาก ดีมากเพราะในเมื่อตอนนี้ทุกคนเครื่องเราติดหนักมากแล้วเริ่มไม่ยอมพูดแล้ว
อืม
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ท้ายคลิป ไปกินปั๊บนะ อิ่ม
อิ่มแต่วันนี้ไม่ค่อยแน่นท้องเท่าไหร่ยังดีนะสั่งแบบไม่วู่วามมา
ไม่วูบวามนะแต่ไอคนไม่เคลื่อนไหวอะ คือฝั่งนู้น ตอนแรกเขามีคนบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะสั่งอะไรจะสั่งอะไรนะ
ไม่ใช่รามยอนซอสเผ็ด
ลำยอนซอสเผ็ด
ดีนะยังไม่วู่วามยังไม่สั่งมา
อันนี้เป็นไงล่ะ นั่งเป็นลำยองเลยมึง
<laughs> มา
คือค่อยๆสั่งทุกคนสำหรับบุฟเฟ่ยิ่งไม่จำกัดเวลาคือแบบค่อยๆกินไปไม่ต้องรีบเพราะนี่ขนาดว่าเอาจริงๆเราไม่ได้สั่งกันทวีคูณอะไรมากมายเลยนะอ่ะมีกุ้งดองสั่งบ่อยแต่ก็คือแบบเนื้อหมูก็คือแบบสั่งมาอย่างละหนึ่งสองหนึ่งสอง
อืม
นี่ก็คืออิ่ม เราก็แบบจะเตือนว่าเมนูไหนไม่ชัวร์สั่งมาสักหนึ่งก่อนไม่งั้นจะพบเจอปัญหากับช่องฟันเหมือนไอ้ข้างๆนี้
<laughs>
เขามีปัญหากับร่องฟันเกิดอะไรขึ้นในเราสิ
ไม่คือเนื้อมันเข้าติดร่องฟันไง
เกิดอาการ brief featuring teeth brief and teeth คือมันมันมีอยู่อันนั้นมันเมนูอะไรนะ
<laughs> เอ่อเนื้อบูโกกิ
อันเนื้อบูโกกิคืออาจอาจจะตักมาได้จังหวะส่วนที่เป็นเอ็น ติดฟัน
เอ็นเข้าร่องฟัน
ก็แนะนำว่าลองเทสดูก่อนเพราะว่าบางเมนูก็อาจจะเหนียวก็เป็นได้ <laughs> แต่ก็โดยรวมแล้วรสชาติอาหารโอเคดี
<laughs> นี่ยังดีนะที่ไม่ได้จัดฟันด้วยถ้าจัดฟันด้วยกรีดนะ
ก็คือกลายเป็น brief and tease
แล้วก็แล็กเก็ต เหล็กอาจจะหลุดได้
เออทำไปได้ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากลองมาทานแบบเราก็แนะนำว่าเป็นช่วงเวลากลางวันหรือเป็นวันธรรมดา อย่างวันนี้เรามาวันอาทิตย์แต่ดีว่าเรามาไวหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนเต็มร้านเลยทุกคน
นี่ขนาดมาไวเนี่ยข้างนอกฟ้ามืดแล้วอะ
ใช่ เรามาสักประมาณ บ่ายสามได้เนาะสามโมงค่อนสี่โมง
อืม
ก็แบบอย่างว่าแหละช่วงนี้มันเข้าเข้าหน้าหนาวหนาวไหม
หน้าหนาวจริงเหรอทำไมฝนช่ำขนาดนั้น
มันก็จะมืดไวแล้วก็ที่นี่คนเยอะด้วย อันนี้สาขาที่เรามาเป็นสาขาหลังเซ็นทรัลศาลายา
อืม
อ่าอยู่ตรงนครปฐมก็ก็ขยันขับรถมาเนาะก็แบบว่าเออ ad มันยิงไปถึงก็เลยต้องแวะมาชมนิดนึง ซึ่งโดนตกด้วยกุ้งดองแซลมอนดองแต่เจ็บใจตรงแซลมอนดองหมดโปร
อืม จริงๆเขามีโปรอยู่แต่ว่าเป็นโปรหลังจากที่เราเราต้องมาหลังจากวันนี้ไม่ใช่มาวันนี้
ใช่ เอาไอ้วันที่หมดแล้วเรากำลังจะกลับมาแต่คือเรามาแล้วก็ต้องกินแล้ว
อืม
ก็เอาเป็นว่าสายเนื้อย่างหมูย่าง สายกุ้งดองพลาดไม่ได้ Korea บี บี คิว
อืม
มาลองร้านนี้ชื่อร้านว่า
PYONGYANG Korea BBQ
ก็แวะมาลองได้ตรงนี้เป็นสาขานครปฐมแล้วก็เขารู้สึกเขาจะมีอีกสาขาหนึ่งลอง search ดูหน้าเพจของเขา
อืมอ๋อ
อืมอ๋อตอน
ใช่เรื่องเดียวกันปะคิดเหมือนกันนะมีหนึ่ง
โปรโมชั่น ถูกไหม
คิดเหมือนกันนะมีหนึ่ง
โปรโมชั่นถูกไหม
ใช่
เอออันนี้เรามาสองคนเราเลยไม่สามารถโปรโมชั่นได้ทุกคน
<laughs> อืม
ร้านเขามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือมาสาม
แถมสาม
เออ
วันจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ ซึ่งเท่ากับว่าต้องมาทั้งหมดหกคน
ใช่
ซึ่งเราไม่สามารถขนขโยงมาได้หกคนขนาดนั้น เราเราฟีกับโต๊ะข้างๆ เจ้าของร้านก็คือแบบตีนยันหน้าแล้วนะ
ไม่เปิดแอปแล้วก็ปัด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 แบบชวนกินบุฟเฟ่ต์
อะไรมันจะขนาดนั้น
ไม่ได้หาผู้นะชวนกินบุฟเฟ่ต์
เออ นั่นแหละ คือเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูว่าเนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสามแถมสามอยู่ เพราะฉะนั้นใครสมาชิกเยอะๆ
อืม
tag team กันมาได้ ราคาก็มีสองราคา ลองดูในหน้าเพจได้เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆลองดู
ใช่
สำหรับวันนี้พวกเราก็อิ่มแล้ว อิ่มมากๆมากถึงมากที่สุดดูจากสีหน้า เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโซเชียลมีเดียทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram TikTok แล้วก็ Facebook
ใช่ฝากกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็อิ่มแล้วทุกคน งั้นไปก่อนดีกว่า เพราะต้องขับรถกลับบ้านอีก
เราจะฝ่าฝนไปได้ไหมนะเราจะไปจมน้ำอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
เราฝ่าไปได้แล้วเราวิ่งทางบกปกติ
ไม่บางที่เป็นในนี่ทะเลไปแล้วนะ
ประมาณนี้ทุกคนไปแล้ววันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า เร็วๆนี้ไปเที่ยวแน่นอน เออไว้เจอกันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อืม